ใจหายยกให้เป็น super daddy ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตทะลักไอจีเพชรจ้าหลังโสดคุณพ่อลูกหนึ่ง หลังจากที่เป็นประเด็นร้อนแรงนะนิวเคลียร์หรรษากับดีเจเพชรจ้านะถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้ว นิวเคลียร์ก็ได้ออกมาเคลียร์สถานะให้ชัดเจนให้ทุกคนได้ทราบผ่านอินสตาแกรมแล้วว่าทั้งคู่นะครับลดสถานะเหลือแค่เพื่อน และทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกนะครับน้องไทก้าอย่างดีที่สุดและในขณะเดียวกันทางด้านคนดังวงการบันเทิงและแฟนคลับนะครับแห่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวพวกเขาจำนวนมาก ซึ่งเรื่องนี้นะครับดีเจเพชรจ้ายังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใด แต่ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์หลังรู้สถานะของดีเจเพชรจ้ากับนิวเคลียร์ใต้โพสต์นะโดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะครับอาทิว่าเนี่ยติดตามครอบครัวนี้มาตลอดบางทีเส้นทางชีวิตในครอบครัวที่เราคาดหวังไว้เนี่ยอาจจะไม่เป็นตามนั้น แต่เชื่อว่าเวลาจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ในชีวิตนะครับและเป็นกำลังใจให้เพชรจ้านิวเคลียร์และที่สำคัญนะขวัญใจของเราก็คือน้องไทก้าที่เกิดจากความรักนะครับและเชื่อว่าไทก้าจะได้รับความรักเช่นนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าใจหายที่ลดสถานะขอเป็นกำลังใจให้เฮียนะเฮียทำหน้าที่พ่อได้ดีที่สุดและชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์ต่อว่ารู้สึกใจหายเพราะติดตามครอบครัวนี้มาตั้งแต่ยังไม่แต่งจนแต่งงานจนมีน้องไทก้าที่น่ารักเฮียเป็นพ่อที่ดีขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะคอมเมนต์ถัดมาเนี่ยก็บอกว่าคุณเพชรจ้าเนี่ยเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงหลายคนอยากได้เป็นผู้นำครอบครัวค่ะยิ่งตอนอยู่กับไทก้าบอกตรงๆผู้ชายคนนี้รักครอบครัวแบบนี้หายากมากงานนี้นะครับ ไอ จี ของเพชรจ้าเนี่ยแทบแตกกันเลยทีเดียวเพราะมีกำลังใจมากมายจากชาวเน็ตและรวมถึง เอฟ ซี ของน้องไทก้าด้วยมาส่งกำลังใจให้กับคุณพ่อเพชรจ้ารัวๆพร้อมกับยกย่องนะว่าเพชรจ้าเนี่ยเป็นผู้ชายที่รักครอบครัวมากๆรวมถึงนะเป็นพ่อที่ดีและก็รักน้องไทก้ามากๆด้วยเช่นกันนะครับ แล้วคุณล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง